ใครมีความโสดเรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ต มาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
มาร่วมสนุกพูดคุยกันต่อสำหรับในช่วงนี้นะฮะเรายังคงอยู่กับศิลปินหนุ่มหล่อนะฮะบิวพงษ์พิพัฒน์นะฮะพร้อมกับเรื่องราวต่างๆของผู้ชายคนนี้เยอะฮะนะฮะ
อืม
เยอะเยอะนะฮะเรื่องราว
ถูกต้องเห็นบอกว่ามี สิบเอ็ด เพลง ตอนนี้โปรโมทเพลงไหนไปแล้วเอ่ย
มีสิบเอ็ดเพลง ตอนนี้ก็โปรโมทเพลงที่บิวได้แต่งเองครับ ก็คือเพลงความเหงาไม่เข้าใครออกใครครับ
อืมเพลงนี้
ร้องอ่ะอ้อนอ้อนจำได้ว่าเพลงนี้
อย่าให้ร้องได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเพลงเขาเสีย
เฮ้ยซะหน่อยนะ
ไม่เอาเขิน ให้ให้บิวบอกดีกว่าว่าเนื้อหาเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
ต้องต้องให้บิวร้องเองดีกว่า อ่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
เพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงที่ผมเนี่ยตั้งใจจะเขียนให้กับหลายๆคนที่มีความรู้สึกว่าเหงานะครับ เพราะว่า เวลาฝนตก
ฝนตกมา
ตก
ฝน
ฝนตก
ฝนตก
ตกลงมามันเหงาอารมณ์มันพาไป
โอเค
ถูก
เอ
ใช่ครับ
ต้อง
อ
ฝนตกแดดออกหรือว่าพระอาทิตย์เริ่มตกแล้วเนี่ยมันก็เฮ้ยความเหงามันเริ่มเข้ามาหาเราอีกแล้ว มันไม่เคยบอกเราล่วงหน้าเลยหรือว่ามันจะส่ง
อืม
เอส เอ็ม เอส มาบอกเราก็ไม่มีว่าแบบมันจะเหงาอะไรเงี้ย
อืม เฮ้ยคุณเป็นผู้ชายที่โรแมนติกมากเลยเนี่ย
เออเนาะ
ใช่ครับแล้วก็เลยแบบว่าเฮ้ยเหมือนเราอยากจะเป็นตัวแทนในการถ่ายทอดความเหงาให้กับคนหลายๆคนที่เคยมีความรู้สึกแบบเดียวกัน
อือฮึอือฮึ
ให้รู้ว่าเฮ้ยการที่จะให้หายเหงาได้มันต้องมีคนรู้ใจสักคนหนึ่งนะที่
โอ้โห
ที่จะมาอยู่เคียงข้างเรา ไม่ว่าจะคุยทางโทรศัพท์ก็ได้หรือว่าอยู่ข้างๆเราอะไรอย่างเงี้ยแต่งเองครับ
แต่งเองด้วยเปล่า แต่งเองด้วยใช่ไหม
อืม
แต่งเองทั้ง
แรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนี้อะคะ
ก็ตอนนั้นตอนที่จะแต่งเองนะครับผมก็ได้
ก็บอกไปเลยว่ามันมาจากชีวิตจริงเราก็แค่นี้เอง
ได้ ผมได้นำแบบผมแบบฝันเห็นใบหน้าของพี่อ้อมอะครับ
อ๋อ
ว่ามาอยู่ในความฝันแล้ว
โอ้โห
อ้อนอ้อนอ้อน
ผมก็ อ๋อพี่อ้อนใช่ไหมครับ มาอยู่ในความฝันแล้วแบบ นี่แหละผมเห็นแล้วผมเหงาเลยอยากมีแฟนเลยอย่างเงี้ย
อ๋
อื
ล้อเล่นครับ
อนะ
ม
ล้อเล่นผมพูด
อุ๊ยเราจะเขินอยู่พอดีเลย
ฟัง
ผมชอบพูดโกหกครับ
ขอบคุณมากค่ะบิว
ล้อเล่นครับล้อเล่น
จริงใจมากจริงใจมากนะฮะ
ครับ ก็แบบว่าอย่างที่บอกแล้วก็คือว่าอยากจะเป็นตัวแทนในการถ่ายทอดความรู้สึกแบบเหงาๆให้คนฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เออเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเรานะอะไรเงี้ย
อืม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 
อืม
อ่ะนะฮะพูดถึงเพลงนี้ก็ต้องร้องกันสดๆให้ฟังซะหน่อย
ครับ ได้ครับ
นะฮะ
ร้องเลยใช่ไหมครับ
ร้องเลยดีกว่านะฮะ
โอเคครับ
ร้องเลย
ก็เพราะความเหงาไม่เข้าใครออกใคร ยิ่งคนขาดรักมันคงยิ่งเหงาจับใจ ก็เลยมาขอเธอ แบ่งเบาหน่อยได้ไหม เพื่อความรักจะทำให้เหงามันคลาย ก็เพราะความเหงาไม่เข้าใครออกใคร เริ่มเป็นบ่อยครั้งฉันชักเริ่มกลัวและหวั่นไหว หากเธอเป็นเหมือนกัน เราร่วมมือกันไหม ใช้คำว่าเราแทนคำว่าเหงากับฉัน เป็นแฟนกันไหมเธอ
ละลายอ่ะ
ขอบคุณครับ
เขิน
เพลงนี้นะฮะต้องบอกเลยสำหรับหนุ่มๆนะฮะไม่ใช่แค่หนุ่มนะหรือว่าจะเป็นคู่รักกัน
ค่ะ
นะฮะเป็นเพลงที่แบบคุณสามารถที่จะร้องหรือว่าเปิดให้กับคนรักของคุณได้ฟัง
ใช่ครับ
อืมใช่
ใช่ครับก็
อืม
ใช่
คือว่าเพลงนี้เหมือนกับเป็นการแบบขอเป็นแฟนกับคนที่เราชอบ
อืมอืม
แต่ว่า
อบอุ่นอบอุ่น
คนเราแบบจะขอแบบโจ่งแจ้งเกินไปมันก็
อืม
กระไรอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
เหมือนกับเราก็เอ้ยมีฟอร์มนิดนึงเอาความเหงามาเป็นตัวช่วยแล้วกันอย่างเงี้ยเออ
นี่เป็นสิ่งที่ดี เออมีมีมีหัวโจกหัวเข้ามาหน่อย
ใช่ครับ
อยู่ๆจะไปขอเป็นแฟนกันไหม
ดื้อๆครับ
อันนั้นมันจะตรงมากไปใช่ไหม
เธอ อ่า
แต่อัลบั้มชุดนี้ของผมก็จะมีเพลงขอเป็นแฟนด้วยนะครับ เป็นเพลงแบบขอแบบโจ่งแจ้งเลยก็มี
อืม
อืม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 
จะมีท่าเต้นด้วยจะชี้ตัวเองขอเป็นแฟน เนี่ยครับ
ขอเป็นแฟนท่านี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ขอเป็นแฟน
ขอเป็น
เนี่ยฮะ
ขอเป็นแฟน
แฟน โอ
เอ
เออ้น่า
น่ารักน่ารัก
อ
สนใจน่าสนใจ
คือจะมีท่าเต้นฮุกเพลงเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ อย่างเช่นความเหงาจะแบบ ก็เพราะความเหงาไม่เข้าใครออกใคร
อ๋อ
มันเหมือนกับว่าหัวใจฮะ
เออ
ก็หัวใจกำลังหมุนหมุนอยู่ หมุนหมุนอยู่แบบเหงาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อะไรคะพี่ตุ้ม
เมื่อเมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหม
อะไรเหรอครับ <laughs>
นะคะก็เอ่อตอนนี้เพลงโปรโมทคือเพลงนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืมในส่วนของ เอ็ม วี ล่ะคะ
เอ็ม วี ก็จะแบบว่าถ่ายออกมาเป็นกราฟิกครับ แล้วก็จะมี
อืม
ผมมาแยกร่างออกเป็นหลายๆคนหน่อย
อืมกระจายเป็น
อืม
กระจาย
วิทยายุทธออกแนว
ถูกต้องครับ
มิหลายมิตินะ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ออกแนวหลายมิตินิดนึง
เราก็ช่วย
<laughs> ก็ประมาณว่าแบบว่า
ของอารมณ์ใช่ไหม
จะมีแบบว่าเต้นออกมาปุ๊บแล้วจะมีดับกับแดนเซอร์ด้วยครับ
อื
อืม
มนะคะแล้วก็ในส่วนของโปรดิวเซอร์นะคะอัลบั้มชุดนี้
อัลบั้มชุดนี้ได้พี่ต๋องสุรพันธ์จำลองกุลมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ครับ
อืมเป็นยังไงบ้างคะ
พี่ต๋องพี่ต่อต๋องวงทรูเมื่อก่อนนะครับ
ครับนะฮะก็
อ๋อทำงานร่วมกับพี่ต๋องเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับพี่ต๋องให้อิสระทางความคิดเยอะมากเลย
อืม
ใช่ครับ แล้วก็ให้โอกาสได้นำเสนอเอ่อสิ่งที่เป็นตัวของตัวเองมาถ่ายทอดในการทำงานเพลงด้วยครับ
อ
อืมนะฮะก็ถือได้ว่านะฮะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะฮะช่วงระยะเวลาที่ห่างหายไปนะฮะพร้อมกับการที่เก็บอัดอั้นไว้อยู่นะฮะแล้วเอามา
ืม ค่ะ
ครับ
ปล่อยลงทั้งหมดในอัลบั้มชุดนี้
ใช่ครับ
สิบเอ็ด เพลง
สิบเอ็ดเพลง
เจ็ดเพลง
ด้วยกันนะครับในรูปแบบ วี ซี ดี คาราโอเกะต่างๆนี้ต้องคอยติดตามกันให้ดีเลย
ใช่ครับ ก็จะ
อืม
นะฮะ
ออกวันที่ ยี่สิบ กันยานี้ครับในรูปแบบมิวสิกวิดีโอทั้ง
อืม
สิบเอ็ด เพลงครับ
อืมน่าสนใจมากๆด้วยนะคะแล้วในสัดส่วนของเพลงนะคะในอัลบั้มมีเพลงเร็วกี่เพลงเพลงช้ากี่เพลง
โอ้โหนะฮะ ครับผม
มีเพลงเร็วครึ่งเพลง มีเพลงช้า สิบเอ็ด เพลงครึ่งครับ
เพลงเร็วครึ่งเพลงเพลงช้าสิบเอ็ดเพลงครึ่ง
อืม อย่างนี้ต้องไปหาซื้อแล้วก็ไปดูเองแล้วล่ะฮะน้องอ้อนครับ
ใช่แล้วก็ว่าอย่างนั้นแหละนะคะ
ล้อเล่นครับ ล้อเล่น อัลบั้มชุดนี้นะครับ มีเพลงเร็วทั้งหมด ห้า เพลงครับ
ห้าเพลง
แล้วก็มีเพลงช้าทั้งหมด
อืม
หก เพลง
อืม
ครับผมอืม
ใช่ครับ ก็เพลงเร็วก็จะเป็นเพลงสนุกๆเลย มีจังหวะด้วย แล้วก็จะมีการเอาดนตรีแบบกึ่งแบบเอ่อสากลมาใช้ทั้งแบบว่าแนวเอ่อยูคูเลเล่เอามาใช้กับแนว
อืม
อื
ดนตรีพระเอ่อเพลงเร็วด้วยนะครับ
ม
เพลงแบบมีจังหวะนิดนึงจะทำเพลงคล้ายๆ
ครับ
Lazy Song ของ Bruno Mars ด้วยครับ
อื นะคะรู้สึกว่า
ลองฟังได้ครับ
น่าสนใจมากๆนะ
ใช่
ใช่ครับ
คะ
แล้วนะฮะเอาละครับเดินทางมาถึงในช่วงนี้กันแล้ว
ค่ะ
นะฮะและแน่นอนนะฮะวันนี้บิวมีอะไรที่อยากจะฝากกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกันบ้างนะฮะ
ยังค่ะเอาไว้ฝากในช่วงหน้าดีกว่าแต่เราไปเบรกกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าอยู่กับบิวต่อนะคะ
โอ้โห ใช่ครับ
ยังมีเรื่องราวส่วนตัวนะคะวิเดี๋ยวช่วงหน้าบอกกันว่าสาวๆนี่ห้ามพลาดเลยจะไปเจาะล้วงลึกถึงหัวใจหนุ่มคนนี้เลยทีเดียวเออนะคะอืมนะคะเอาเป็นว่าติดตามในช่วงหน้าธนบุรีวาไรตี้ค่ะ
อืม เฮ้ยจริงเหรอ ขนาดนั้นเชียวโอ้โห ครับผม
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมมาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
เปิดให้คุณดูกัน
กลิ่นอะไรก็ไม่รู้ว่าพ่อเหม็นๆนะ
เอามาดูมามา
เฮ้ยพ่อนั่นไงพี่นัทมาดูเลย
นี่ไงก็นอนอยู่เนี่ยเอาเรียกพี่เขามา
เฮ้ยนัทกินอะไรอ่ะ พ่อมาคนพ่อ
เอาเอาเดี๋ยวพ่อเองนะ
นัท
นัทเอ้ยนัท
นัท
ไม่สบาย เอา เริ่ม
เฮ้ยเขาตายได้ยังไง
เอา
เขาตายแล้วอ่ะ
คนเดียวกันเป็นบอก
แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมมิสเตอร์ไกด์วันนี้เราจะมาดูซิว่าคนไทยอยากไปเที่ยวที่ไหนกัน
อยากไปสวิตเซอร์แลนด์อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่ออนเซ็นญี่ปุ่น
อยากไปวัดหนองหมี คุณรู้ไหมทัวร์ทั่วไทยรวมทุกสถานที่ไว้นี่เลยสวิตเซอร์แลนด์และออนเซ็นญี่ปุ่นชวนไปสัมผัสธรรมชาติให้อาหารแกะที่ชินเนอรี่วินเทจฟาร์มชมโป่งยุบการยุบตัวจากธรรมชาติอาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่บ่อกลึงสักการะหลวงพ่อพระธาตุเจดีย์หลวงตกน้ำมันบัตรราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทสอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวโทร ศูนย์สอง แปดศูนย์หนึ่ง สามสองหนึ่งหนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ สายด่วนโทร ศูนย์แปดหก เจ็ดแปดแปด ห้าเจ็ดศูนย์ห้า อาทิตย์ที่สองธันวาคมแล้วจะรออะไรล่ะครับ คุณรู้ไหมหนาวนี้มีอะไร
ก็มีหมอกไง
ไม่ใช่
งั้นก็มีเธอไง
ก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละ
อ้าว
หนาวนี้เรามีบุญมาฝากครับ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้พบ unseen แห่งศรัทธากับโปรแกรมชวนกันเที่ยวเหนือสัมผัสความเชื่อทางวัฒนธรรมเลิศล้ำปัตตภีกับการสักการะพระพุทธชินราชตักบาตรพระอุปคุตเที่ยงคืนสักการะพระพุทธบาทสี่พระองค์ลอยกระทงดินแดนล้านนาเดินในบาซ่ายามราตรีเพลินกันยาวๆกับทัวร์ทั่วไทยไปกับบริษัทคนธนบุรีจำกัดสนใจโทรเลย ศู สอง แปดศูนย์หนึ่ง สามสองหนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งสี่ หนาวนี้มีบุญมาฝากครับ
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมมาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะ ยังคงอยู่กับบิวพงษ์พิพัฒน์นะคะหนุ่มหล่อหนุ่มใต้ตาคมคนนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่า
อืมนะฮะ
เอ่อเรื่องราวในส่วนของผลงานเพลงเราก็คุยกันไปบ้างแล้ว
ใช่ครับนะฮะแล้วก็รวมไปถึงนะฮะเรื่องราวใกล้ตัว
อือหือ อืม
นะครับแล้วก็ช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะฮะเขามีประสบการณ์อะไรบ้างยังไงเดี๋ยวจะได้มาเล่าสู่กันฟังนะครับโดยเฉพาะในรั้วมหาลัย
อืม เออ
นะเขาไปทำอะไรอย่างไร มาพบกับเขาเลยดีกว่านะฮะ
มาพบกับเขาเลยดีกว่า
เป็นอะไรที่เข้าใจ
<laughs> อยู่ตรงนี้แล้วครับอยู่ตรงนี้แล้ว
อยู่ตรงนี้
<laughs> อยู่อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ
ครับ
นะคะเดี๋ยวเรามาถามถึงเห็นพี่บิวบอกว่าเอ่อมีอยู่ช่วงหนึ่งเคยเป็นอาจารย์ด้วย
อืม
ครับเป็นอาจารย์พิเศษสอนที่มรังสิตครับ
ใช่ไหม อืม
คณะเอ่อนิเทศศาสตร์ สอนวิชา Communication Art หนึ่งหนึ่งนะครับ
อืม
เป็นในลักษณะยังไงฮะ
ก็ เหมือนกับเป็นการสื่อสารเบื้องต้นนะครับผมเกี่ยวกับว่าการสื่อสารมันเป็นยังไง
ครับ
การสื่อสารสอง้ทางเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ
ก็พื้นฐานการสื่อสารแล้วก็ได้สอนเกี่ยวกับเอ่อสอนเบื้องต้นเกี่ยวกับการทำมิวสิกวิดีโอขั้นต้นอะไรอย่างเงี้ยครับให้กับน้องๆ
อือหือ
อืม
ด้วย
อืม
ครับผมนะฮะถือได้ว่า
แล้วก็
ใน
เอ่อได้มีโครงการกับมรังสิตด้วยครับ ไปเป็น
เชื่อมกัน
อาจารย์พิเศษสอนนิเทศศาสตร์สัญจรให้กับน้องๆเอ่อมัธยมตามทั่วประเทศเลยเหมือนกัน
อื
ใช่ครับ
อืม
มน่ารักมากๆนะคะแล้วเป็นไงคะลูกศิษย์บรรยากาศในการสอนเขามีแบบว่ามากรี๊ดกรี๊ดเราหรือเปล่า
ลูกศิษย์เหรอครับก็ตอนที่เจอเขาก็
แบบ คุณครูบิวอาจารย์บิว
ก็บ้างครับกรี๊ดอยู่แต่ว่าพอไปเรียนก็ ก็ต้องทำตัวให้เขาแบบเอ่อสนใจเรื่องเรียนก่อน
อื
อย่างเงี้ยครับ
มแล้วมาดเราเป็นยังไงคะเวลาเราไปสอนเราดุไหม
ไม่ดุครับเป็นคนไม่เคยดุเลย เป็นคนแบบว่า เอ่อใจดีครับสอนแบบเหมือนกับว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นลูกศิษย์เป็นอาจารย์แต่เหมือนกับเป็นพี่สอนน้องมากกว่า
แนะนำกันในลักษณะนี้
แนะนำกันแล้วก็เหมือนกับว่าถ้า ลูกศิษย์บางคนก็จะอายุ <laughs> เท่าเท่าเท่ากันก็มีหลายคน
แล้วอย่างนี้เกณฑ์การให้เกรดอะไรงี้เกี่ยวกับสั้นรัดอะไรอย่างนี้ป่ะ
สั้นรัก
อันนี้ก็เราอุบไว้ก่อนได้ไหมครับ <laughs> จริงๆการให้เกรดผมเป็นคนเที่ยงธรรมครับ
โอ้ my god
ผมให้เกรดตามเอ่อตามความสามารถไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตาหรืออะไรนะครับ
อ่ะนะฮะก็ถือได้ว่าเป็นอีกมุมหนึ่งมุม
ค่ะ
ครับ
อ่าความสามารถของผู้ชายคนนี้ต้องบอกว่ามีเยอะจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นหรือว่าการ อ่าเขาเรียกว่ามีค่อนข้างครบนะฮะในการร้องอย่างนี้เทคนิคต่างๆก็ถือได้ว่าทำได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ นะคะและนอกเหนือจากที่บิวอ่าร้องเพลงแล้วนะคะ
ครับ
ในอนาคต
ครับ
วางแผนไว้มาจะทำอะไรอีกเพิ่มเติมไหม
ในอนาคตนะครับก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีแผนที่จะทำอะไรนอกจากการแบบอยากจะทำจุดนี้ให้ดีที่สุดก่อนครับในเมื่อแบบว่าได้รับโอกาสมาจากผู้ใหญ่ว่าให้โปรโปรเจกต์
อืม
การทำงานอัลบั้มชุดที่สองแล้วก็อยากให้งานชุดนี้เป็นพื้นฐานในการสร้างชุดต่อๆไปครับก็เลยอยากจะทำจุดนี้ให้ดีที่สุดก่อน
อ
นะฮะก็ถือ
ืม
ใช่ครับ
ได้ว่า เป็นอีกผลงานชิ้นหนึ่งที่เราเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็อยากจะ
ครับ
แล้วก็ด้วยผลงานที่เราเองเขียนเองแล้วก็ทุ่มเทให้กับงานชิ้นนี้มากคาดหวังไว้เยอะไหม
ครับ ก็คาดหวังว่าคนฟังฟังแล้วจะมีความสุขแค่นี้ก็โอเคแล้วครับแต่ก็อยากให้เพลงชุดนี้แบบทุกคนฟังแล้วมีความรู้สึกว่าเออมันใช่มันโดนใจเขาแล้วก็ จะได้ให้งานชุดนี้เป็นงานเพลงที่ต่อยอดให้กับชุดต่อๆไปเพื่อที่จะได้มีผลงานให้กับแฟนเพลงได้ฟังอย่างต่อเนื่องครับ
อื
อืมนะคะเดี๋ยวขอถามนิดนึงนะว่าเพลงไหนที่เราชอบเป็นพิเศษไหมคะสิบเอ็ดเพลง
มนะฮะ
จริงๆอัลบั้มที่ชอบชุดนี้นะครับชอบแทบจะทุกเพลงเลยแต่เพียงแต่แต่จะบอกว่าเพลงไหนเป็นเพลงที่โดนใจณเวลาเวลานั้นดีกว่า
ที่เราทำ อืมฮึ อืม
อืมอืมอืม
อย่างเช่นถ้าอยู่คนเดียวก็แบบความเหงาไม่เข้าใครออกใครก็เป็นเพลงที่โดนอย่างเช่นเวลาแบบเหงาเหงามากๆจริงๆก็จะเป็นเพลงห้ามไม่ได้หรอกความคิดถึง
อื
เหมือนกับทำให้เราคิดถึงเรื่องราวในอดีตอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เพลง
ม อืม
เจอคนถูกใจก็ขอเป็นแฟนอะไรเงี้ยแต่เราร้องในใจนะ
เราลองในใจนะ <laughs> วงเล็บ
ขอเป็นแฟนได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือไม่ก็แบบว่าเจอ
อืม
ครับ
เหมือนมันเป็นช่วงเวลาครับบางเวลาเราคิดถึงเรื่องเก่าๆสมัยเรียนก็แบบเหมือนกันนึกถึงช่วงเวลาเรียนก็นึกถึงเพลงอยู่ในสายตาแต่นอกหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเคยแอบชอบเพื่อนเราที่เป็นแบบเอ่อเพื่อนที่แบบ popular นิดนึงเป็นผู้หญิงที่น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ่าสมัยเรียนสมัยเรียนเออ
เออ
ใช่ครับผมมันแต่ละเพลงมันก็มีอะไรที่ที่นึกถึงเรื่องราวที่เราเกิดเหตุการณ์ผ่านๆมาได้ครับ
ก็ถือได้ว่านอกจากเราจะได้รับคำแนะนำจากอ่าผู้ใหญ่หลายๆคนที่เราเคารพแล้ว
อืม
ครับ
นะฮะตรงจุดนี้เนี่ยเราอยากจะฝากอะไรถึงหลายๆคนทีมงานที่อยู่เบื้องหลังบ้างฮะ
ก็อยากจะฝากขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะครับที่ทำให้ มีอัลบั้มชุดนี้แล้วก็ทำให้มีอัลบั้มที่มีคุณภาพให้กับแฟนเพลงได้ดูนะครับขอบคุณทุกๆคนมากๆครับ
อืมนะฮะมีความน่ารักใสๆเลย
อืม ใช่แล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยบิวจะมีเพลงมาฝากเราด้วยนะคะ
นะฮะ
ครับผม
ร้องส่งท้ายรายการของเรานะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวให้บิวนะคะฝาก
อืม
อะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงละกัน
ก็ ขอฝากอัลบั้มชุดใหม่ก่อนแล้วกันนะครับกับอัลบั้มที่มีชื่อว่าอยู่ในสายตาแต่นอกหัวใจครับซึ่งอัลบั้มชุดนี้ก็มีเพลงให้ดาวน์โหลดกันแล้วนะครับที่ดอกจัน หนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์สองศูนย์แล้วก็กดโทรออกครับ
ค่ะ
ดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์สองศูนย์ก็จะมีเพลงของบิวทั้งหมดเลยในอัลบั้มนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ทุกๆคนที่คอยติดตามผลงานของบิวแล้วก็แฟนเพลงทุกคนที่คอยให้กำลังใจตั้งแต่เดอะสตาร์แล้วก็นักเรียนหลังห้องจนถึงอัลบั้มชุดนี้นะครับขอให้ทุกคนที่ฟังเพลงของบิวมีความสุขมากๆครับ
อืมนะคะเมื่อสักครู่นี้มีมี
ครับผมนะฮะและแน่นอน
request มา
อ้าวว่าไงฮะ
บอกว่าอยากให้บิวเนี่ยร้องเพลงสากลโชว์สักนิดนึง
โอ้ยถนัดเลยนะฮะ
สากล ฮะได้ครับได้
<laughs>
<coughs> Hello you know okay
ฮัลโหล
โอ้ย
นะคะ
โอ้ยมึน
รู้สึกเพราะจังเลยอ่ะนะคะ
เมื่อกี้ยังไม่ได้ร้องเลยครับ
เอาเหรอ
นี่แค่พูดยังเพราะเลยเนี่ย
อยากฟังเพลงสากลเหรอครับ
เออ อืม
เอ่อเพลงอะไรดี
นิดนึงนิด นึง
Lazy Song แล้วกันนะครับ
อ่าได้ได้ได้
Today I don't feel like doing anything I just wanna lay in my bed Don't feel like fitting on my phone The little message had the song 'Cause today I swear I'm not doing anything
อื้อหื
แค่นี้แล้วกันนะครับ
อ
ชอบชอบชอบ
คือแบบว่า
ขอบ
ไม่ได้
อะไรคะพี่โจ
<laughs> สากลไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผมถ้าเป็นให้นอนกรนน่ะน่าจะเก่งมากกว่าครับผม
คือ
อ่ะโอเคนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยใช่ไหม
ก็ในฐานะที่เป็นคนใต้
อ่าฮะ
อ่านะฮะ
อยากจะแหลงใต้นิดนึงเพราะว่าพูด
ได้
แรงตาย
กลาง แหลงใต้แหลงใต้
แรงตายแรงตาย
แรงขายแรงขาย
ครับผมแหลงใต้นิดนึงนะครับ ก็วันนี้นะครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้มีโอกาสมาพบหน้ามาเจอเจอกับพี่ๆทีมงานทุกคนนะครับพี่ๆทีมงานเอ่อทุกคนน่ารักมากๆเลย ก็ขอฝากอัลบั้มชุดที่สองไว้กับพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ด้วยแล้วกันนะครับ กับอัลบั้มที่มีชื่อว่าอยู่ในสายตาแต่นอกหัวใจนะครับ ถ้าชอบก็ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์สองศูนย์ครับ
อื
ครับผมนะฮะถือว่าพี่น้องของเราในช่วงเวลานี้กันแล้วเนี่ย
ม อ๋อ อยากพูดแต่พูดไม่ได้
<laughs> ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมสอนพูดให้ก็ได้ เอาเบอร์เอาเบอร์ผมไปนะครับ
โอเค
โอ้โห
เต็มด่วน
เมมด่วนอ่ะนะฮะวันนี้นะฮะถือได้ว่าเข้าสู่ในช่วงท้ายของรายการนะฮะ
อ่ะ ค่ะ
ครับ
ทางเราเองก็ต้องขอขอบคุณบิวพงษ์พิพัฒน์
ขอบคุณ
ใช่
มากๆนะฮะที่ให้
มากครับ
แล้ว
เกียรติมาร่วมพูดคุยกันนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกชุดทุกอัลบั้มแล้วก็ยังคงความสามารถแบบนี้นะฮะคงความน่ารักใสๆนะให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะได้คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนศิลปินนักร้องคนนี้นะฮะไว้ในดวงใจด้วยแล้วกัน
เวลาน้อยเหลือเกินหมดแล้วนะคะยังมีคำถามอีกเพียบเลยเอาไว้คราวหน้า
อือฮึ
ไว้คราวหน้า
แล้วกัน โอเค
เดี๋ยวมาก็สักสิบชั่วโมงดีไหมครับ
โอ้โหสิบชั่วโมงนะคะ
โอ้โหนะฮะนี่สงสัยคงจะต้องไปวิ่งในป่าสวนยางเลยแหละนะฮะ
โอเคมาถึงในช่วงนี้เดี๋ยวขอขอบคุณก่อนสำหรับการดาเพลสค่ะ
อ่ะ ครับผมไอศครีมอินเตอร์เทสนะฮะ
รวมถึงรถกระบะทาทาด้วย
เต้าหู้นมสดเลิศรสนะครับ
แล้วก็โรงพยาบาลนครธนค่ะ
ครับผมนะฮะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะอย่าลืมติดตามในช่วงหน้านะฮะแต่ว่าสำหรับในช่วงเวลานี้เราสองคนลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Help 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 ไม่ใช่เรื่องแปลก
หากเธอแอบรักใคร ธรรมดาของหัวใจนักรักที่ยังไม่เคยได้ชิดใกล้ คนที่ใจหมายปองคนที่อายที่ใจฝ่อ ได้แต่เฝ้ามองเธออยู่ทุกที รักมันล้นใจ จนทนไม่ไหว วันนี้จึงต้องบอกเธอ เป็นแฟนฉันได้หรือเปล่ารักกับฉันได้หรือเปล่า พอจะมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์บ้างไหม อยากรักเธอใกล้ๆแนบชิดสนิทหัวใจ ไม่อยากเป็นอีกต่อไปแล้วนักรักระยะไกล ไม่มีอะไรแค่ใจมันต้องการ อยากจะบอกรักเธอได้ทำอย่างใจที่มันพลัำเพลอ แค่นี้ที่ต้องการคนขี้อายที่ใจฝ่อ ได้แต่เฝ้ามองเธออยู่ทุกที รักมันล้นใจ จนทนไม่ไหว วันนี้จึงต้องบอกเธอ เป็นแฟนฉันได้หรือเปล่ารักกับฉันได้หรือเปล่า พอจะมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์บ้างไหม อยากรักเธอใกล้ๆแนบชิดสนิทหัวใจ ไม่อยากเป็นอีกต่อไปแล้วนักรักระยะไกล คนขี้อายที่ใจฝ่อ ได้แต่เฝ้ามองเธออยู่ทุกที รักมันล้นใจ จนทนไม่ไหว วันนี้จึงต้องบอกเธอ เป็นแฟนฉันได้หรือเปล่ารักกับฉันได้หรือเปล่า พอจะมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์บ้างไหม อยากรักเธอใกล้ๆแนบชิดสนิทหัวใจ ไม่อยากเป็นอีกต่อไปแล้วนักรักระยะไกล เป็นแฟนฉันได้หรือเปล่ารักกับฉันได้หรือเปล่า
โอ้โหตอนนี้เนี่ยมีซิงเกิลใหม่มาฝากเราด้วย
อืมนะฮะหลังจากที่ห่างหายไปนานหลายปี
นะคะ ก็ ห้าปี
นานมาก
นานนานจริงนะคะแต่ว่าระหว่างที่หายไปเนี่ยเขาก็ยังคงมีนู่นนี่นั่นให้ทำอยู่เรื่อยๆนั่นเอง
ใช่ฮะเพราะว่างานเพลงแต่ละเพลงนี้นะฮะกว่าจะได้มาแต่ละเพลงเนี่ยยากลำบากมากนะฮะก็ยังไงก็อยากจะให้ทุกคนนะฮะที่ดูรายการเราอยู่พยายามที่จะซื้อของจริงนะฮะอย่าอุดหนุนเทปผีซีดีเถื่อนเพราะอย่างน้อยเนี่ยเราจะได้แบบว่ามีศิลปินที่ว่าเสียงดีคุณภาพเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆนะครับ
อืมอืมอืม ค่ะเอาล่ะนะคะช่วงท้ายของรายการของเราแล้วแหละนะคะฝากเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับเว็บไซต์นี้นะคะ
อ่า ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท คนธนบุรี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบในการฟังเพลงนะคะมีหลากหลายสไตล์ให้คุณเลือกได้ฟังกัน
ใช่ ถ้าชอบแบบว่าเพลงลูกทุ่งเก่าๆลูกกรุงหรือเพลงสตริงย้อนยุคเนี่ยนะฮะสมัยเจ็ดเก้าปีเจ็ดศูนย์เนี่ย
ก็ต้องเป็นคลื่นนี้เลยนะคะแปดสิบแปดจุดสองห้า
แปดสิบแปดจุดสองห้าธนบุรีวาไรตี้นะครับแต่ถ้าใครชอบลูกทุ่ง
ใกล้กัน คลื่นนี้เลยนะคะ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนจุดรวมพลของคนลูกทุ่งค่ะ
โอ้โหไม่ว่าจะเป็นเพลงแนวแหล่หรือว่าลูกทุ่งอ่าหรือว่าจะเป็นอ่าหมอลำนะฮะน้องจ๊ะจ๋าเขาฟังอยู่เป็นประจำนะฮะตรงนี้
ฟังตอนนี้ก็เซิร์งได้แล้ว
<laughs> นะครับผมก็สามารถที่จะร่วมมาขอเพลงได้นะครับผมแต่ถ้าใคร
ใช่แล้วนะคะนอกจากนี้แล้วยังมีอีกคลื่นหนึ่ง
ใช่เพลงสตริงโอ้โหแนวอินเตอร์หรือว่าจะเป็นแนวเกาหลีเพลงไทยสากลสามารถที่จะแนะนำเพลงหรือว่าเข้ามาเยี่ยมชมกับเราได้นะฮะทั้งภาพและเสียงพร้อมกันทั่วโลกนะฮะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาต่อเนื่องจนไปถึง ยี่สิบสี่นาฬิกากับคลื่นเพลง เก้าสิบแปด point เซเว่น ไฟว์ เอฟ เอ็ม นะครับ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า
ฝากเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับเว็บไซต์ของเราในวันนี้นะคะอ่ะ
อ๋อแล้วที่ขาดไม่ได้
อ่านั่นคือ
ทีวีออนไลน์
ทีวีออนไลน์อยู่ในลิงก์เดียวกันนี่แหละนะคะอยู่ในเว็บเดียวกันนี่แหละนะคะก็จะมีหลากหลายรายการเลย
ใช่ หนึ่งเว็บ ใช่หนึ่งเว็บไซต์เนี่ยคือมีความสุขของเราเนี่ยที่เราจะมอบให้กับเอ่อคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะแบบว่าอัดแน่นจริงๆเลยนะครับนะก็ลองเข้ามาทักทายพูดคุยกับพวกเราได้นะครับผมอ่ะวันนี้เวลาก็คงจะหมดแล้วเนาะ
จ้ะ หมดแล้วแต่ว่าก่อนจะไปนะคะเราขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนรายการของเราก่อนนะคะขอบคุณไปยังบ้านการดานะคะการดาเพลสค่ะ
ครับผม อ่ะ กับไอศกรีมหัวใจไทยรสชาติอินเตอร์ไอศกรีมอินเตอร์เพลสครับผม
โรงพยาบาลนครธนค่ะ
รถกระบะทาทาสาขาพระรามสองครับผม
เต้าหู้นมสดเลิศรสค่ะ
ประกันสังคมเออแหมประกัน
ประกันสังคมอะ
ประกันสังคมเขตพื้นที่หกนะครับผม
ประกันสังคมเขตพื้นที่หกอ่ะเราเป็นคงจริงอ่ะ
ของจริงอ่ะ
คงจริงๆอ่ะวันนี้เราต้องขอลาไปแล้วอ่ะ
แล้วนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ไม่มีอะไรแค่ใจมันต้องการ
ไปก่อนนะ
ไปกล่องนะ
เราไปแล้วนะ
อยากจะบอกรักเธอ
ไม่ไม่สนใจเลย
ที่มันพลัำเพลอ